รายงานหีบอ้อยและผลิตน้ำตาลฤดูการผลิตปี 2565/66 ปริมาณอ้อยเข้าหีบความหวานอ้อยโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศ57แห่งเพิ่มเติมโรงงานน้ำตาล22แห่งประกาศจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายปี 2564/65 เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยรับทราบกันเช่นเดิมนะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีข่าวแจ้งให้กับทางพี่น้องทราบในเรื่องของการรายงานอ้อยเข้าหีบนะครับประจำวันแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับจะเป็นในเรื่องของโรงงานน้ำตาลนะครับซึ่งมีออกประกาศเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายในปี 2564/65 นะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยพี่น้องชาวไร่อ้อยท่านใดนะครับที่ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานและมีโรงงานใดกันบ้างนะครับที่ประกาศจ่ายรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับโรงงานน้ำตาลทั้ง22แห่งซึ่งได้ประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับในปีการผลิต 2564/65 ซึ่งเป็นเงินตามในปีที่แล้วนะครับประกอบไปด้วยนะครับคอนบุรีสหเรืองอุตสาหกรรมอีสานนะครับสีคิ้วขอนแก่นภูเวียงภูเขียวภูหลวงนะครับวังสะพุงสุพรรณบุรีอำนาจเจริญสิงห์บุรีพิมายนะครับไทยอุดรกาฬสินธุ์น้ำตาลวัฒนานครนะครับและวังสมบูรณ์เอราวัณปานบุรีสุรินทร์บุรีรัมย์และเกษตรผลนั่นเองครับ ซึ่งกำหนดจ่ายนะครับในวันที่15มกราคมปี 2565 นั่นเองนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสามารถเช็คข้อมูลได้นะครับว่าเงินโอนเข้าบัญชีของท่านหรือยังนะครับหลังจากที่ได้ประกาศจ่ายไปเรียบร้อยแล้วหากเงินไม่เข้าบัญชีนะครับให้เช็คไปกับทางโรงงานนะครับที่ท่านได้ส่งอ้อยให้กับทางโรงงานน้ำตาลนั่นเองนะครับ ในส่วนของรายงานการหีบอ้อยนะครับและการผลิตน้ำตาลประจำปีการผลิต 2565/66 นะครับจากโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศนะครับจำนวน57แห่งด้วยกันนะครับรายงานวันที่นะครับ15มกราคมปี 2566 นะครับ สำหรับรายงานน้ำตาลเปิดหีบนะครับทั้ง57แห่งปริมาณอ้อยเข้าหีบนะครับทั้งหมดจะอยู่ที่ 116,923 ตันต่อวันนะครับสำหรับปริมาณอ้อยสะสมนะครับจะอยู่ที่ 32,224,806 ตันต่อฤดูกาลนะครับ ในส่วนของความหวานอ้อยนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ 12.55 CCS นั่นเองครับสำหรับสัดส่วนอ้อยสดนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ 71.27% และผลเฉลี่ยน้ำตาลนะครับเฉลี่ยจะอยู่ที่ 104.22 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยในส่วนของผลผลิตนะครับเฉลี่ยที่ 10 CCS จะอยู่ที่ 83.01 กิโลกรัมน้ำตาลต่อตันอ้อยนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ